ฟังหมอมนูญทำนายอนาคตโควิดหลังสงกรานต์นี้จะวิกฤตขนาดไหน เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าโอยกให้คุณหมอมนูญ ลีเชวงวงศ์เนี่ยเป็นผู้ที่มาก่อนการเลย เมื่อช่วงต้นปีคุณหมอเนี่ยเป็นผู้ทำนายแล้วก็ทายทักตามข้อมูลที่ปรากฏ หมอบอกว่าโอมิครอนเนี่ยต้องปล่อยให้คนไทยเนี่ยติดกันทั้งหมดเลยติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย มันติดได้ ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกมาคุณผู้ชม ก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าคุณหมอหมดเลยว่าอุ้ยทำไมจะมาปล่อยให้คนติดเอาติดเองสิสรุปวันนี้เป็นยังไงคะคนที่ติดโควิดมีมากกว่าคนที่ไม่ติดแล้วถูกต้องไหมซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันก็เป็นไปตามที่คุณหมอเนี่ยคาดการเป๊ะๆเลยฮะทีนี้มาดูกันดีกว่าหลังสงกรานต์นี้ผู้ติดเชื้อเยอะขึ้นแน่นอนค่ะเรามาดูดีกว่าว่าคุณหมอมนูญจะว่ายังไงบ้าง คุณหมอคะช่วงนี้เนี่ยมีคนบอกว่าคนไทยเนี่ยหลังจากนี้อย่างน้อยๆต้องติดโอมิครอนอย่างน้อย2รอบเหรอมันจริงไหมคะ
เพราะมีโอกาสได้ว่าคนที่ติดไปแล้วอาจจะติดรอบ2อีกภายในเดือนหรือ2เดือนเพราะว่าไอ้เชื้อเนี่ยโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยมันมีกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆมีสายพันธุ์ย่อย BA.1 BA.2 นั้นคนที่เคยเป็น BA.1 แล้วก็อาจจะติด BA.2 แต่ว่าครั้งที่2ก็ส่วนใหญ่ก็อาการไม่เยอะไม่ต้องกังวลไม่ต้องตื่นเต้นและอนาคตเราจะมีอะไรสายพันธุ์อะไรสายพันธุ์ย่อย XE อะไรเงี้ยซึ่งมันแพร่เร็วขึ้นมีโอกาสที่เราอาจจะติดซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ 1-2 ครั้งหลังจากที่หายจากโอมิครอนแล้ว
แล้วสถานการณ์โควิดหลังสงกรานต์นี้เป็นไงคะหมอ
มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ติดก็จะติดแล้วก็ตัวเลขของผู้ติดเชื้อก็จะพุ่งขึ้นจำนวนคนที่ปอดอักเสบก็จะเพิ่มขึ้นจำนวนคนที่อยู่ใน ICU ก็จะเพิ่มขึ้นและจำนวนคนเสียชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นมันเป็นตามจำนวนคนติดเชื้อนะครับจนกว่าประเทศไทยเนี่ยคนเกือบทุกคนในประเทศไทยติดเชื้อหมดโรคนี้มันจะหยุดการแพร่ระบาดได้ผมเชื่อเลยขณะนี้มันเกิน 50% ของประชากรไทยแล้ว
ตอนนี้จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันอยู่ที่ประมาณเกือบ 20,000 คน หลังสงกรานต์นี่มันจะ double เท่าทวีคูณเลยไหมคะ
โอ้แน่นอนได้แน่นอนเพราะตัวเลขของเรายังน้อยนะครับเพราะเราไม่ได้ตรวจมากนะครับเพราะถ้าไม่ตรวจมันก็ไม่รู้ว่าติดจำนวนคนเสียชีวิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแน่นอนมันขึ้นกับจำนวนคนติดเชื้อและจำนวนคนติดเชื้อก็จะเพิ่มขึ้นแน่เพราะเรามีการรวมกลุ่มกันมีการเดินทางกันเยอะแยะเลยแต่เราไม่ต้องตกใจเลยครับยังไงก็ต้องติดแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้เสียชีวิตมากเลย
ตอนนี้สรุปว่าต้องฉีดวัคซีนกี่เข็มคะถึงจะกันโอไมครอนอยู่
ต้องน้อยๆ3เข็มถึงจะพอและต้องจบลงด้วยเข็มสุดท้ายเป็นเข็ม mRNA ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา
แนะนำหน่อยค่ะว่าเราควรปฏิบัติตัวยังไงหลังจากกลับจากการไปเที่ยวช่วงสงกรานต์มาค่ะ
มันสังเกตอาการว่าตัวเองมีไข้มีไอมีเจ็บคอไหมถ้ามีไข้มีไอเจ็บคอแล้วก็ตรวจ ATK ซะไม่เกิน3วันบางที2วันก็มีอาการแล้วมันเร็วมากเลยแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็แพร่เชื้อช่วง5วันแรกเลยเพราะฉะนั้นพนี้บอกว่าการกักตัว5วันแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยผมติดไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีอาการเขาก็ไม่ได้ตรวจหรือตรวจ ATK ไม่เจอก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ติด
มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายไหมคะคุณหมอที่เราต้องใช้ชีวิตท่ามกลางการติดเชื้อทุกซอกทุกมุมแบบนี้
ผมติดไปแล้วแหละครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีอาการเขาก็ไม่ได้ตรวจหรือตรวจ ATK ไม่เจอก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ติดแต่อีกหน่อยมันจะมีตัวเก่งกว่า BA.2 มาอีกและคือมันกลายพันธุ์เพื่อให้เก่งขึ้นแพร่ได้เร็วขึ้นแล้วเราจะเอาชนะมันได้ยังไงดีที่สุดเลยคือเร่งฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม608นี่แหละฉีดวัคซีน2เข็มไม่พอต้องเข็มกระตุ้นด้วยนะครับ
เอาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะว่าการติดเชื้อโอมิครอนเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเลี่ยงได้ยากมากขึ้นเนาะ ติดก็ไม่เป็นไร ขอแค่คุณต้องไปรับวัคซีนอย่างน้อยๆ 3 โดส และอย่าลืมนะคะว่าโดสปิดท้ายควรต้องเป็น mRNA นะคะ ขอแค่ติดเชื้อแต่อย่าไปแพร่เชื้อใส่ผู้ป่วยที่เขามีโอกาสที่จะอาการหนักได้ อย่างเช่นกลุ่มเสี่ยงก็พอค่ะ ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบนะคะ เพราะเราต้องอยู่ท่ามกลางการระบาดของโอมิครอนไปอีกสักระยะหนึ่งเลยแหละ จนกว่ามันจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเนาะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องหวั่นวิตกฮะ ติดได้ก็สามารถรักษาให้หายได้ เอาล่ะ ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ทุกช่องทางของ Spring ออนไลน์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ